วิวจากทะเลจ้า ท้องฟ้าสวยงามมาก วันนี้มีแดด สวยมาก มันหยังดำๆ พุ้น ฟังหน่อยไหม พุ้นไหม ยังพาลูกขี่อันนี้ มีความสุขแท้ เข็นลูก ท้องฟ้าสีครามสวยงามมาก ฝั่งโน้นเป็นป่าข้าวโพด ฝั่งนี้เป็นดอกไม้ ดอกหญ้า สวยงามมากเลย คนผ่านต้องไม่เอารูปคนเมื่อกี้ แดดดีมาก ห้ามจอดรถที่ฝั่งทะเล อันนี้คือที่หยอดเหรียญ นี่คือที่หยอดเหรียญ เวลาเราจะอยู่นานสักเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงฟรี ถ้า 1 ชั่วโมงก็ 1 ฟรังก์ นี่เป็นที่หยอดเหรียญ จอดรถ จอดรถนะจ๊ะ รถคนมาเที่ยวเต็มไปหมดเลย สวยงามริมชายทะเล ขอบคุณที่เข้ารับชมนะคะ ช่องคุณยาย Winnie Story จ้า สวัสดีจ้า